ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องผมนี่แหละครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้นี่ครับ เครื่องมือแก้ไขภูมิประเทศนะครับ มาเดี๋ยวผมจะสอนใช้เลย ถ้าแรกกดไปตรงนิ้วชี้นะครับ แล้วมันจะเป็นแบบนี้ เห็นดังภาพคุณเลือกเลยอยากได้แบบไหน ผมเอาสี่เหลี่ยมนี่แหละครับ ต่อไปให้คุณกดตรงนี้นะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ฮะ มันจะวางได้แบบนี้ปกติเกิน แล้วคุณก็สามารถกดขยายได้แบบนี้ ว่าคุณจะเอาไกลแค่ไหนนะฮะ คุณจะปรับยังไงก็ได้เรื่องของคุณ แต่ผมจะไม่ปรับนะฮะ ดู นี่มันปรับให้ไกลใกล้ได้นะฮะ แต่ผมจะปรับ 5 พอ ว่าเอาไกลๆหน่อย เพราะผมจะปรับให้มันใหญ่ๆ อ่ะ กดไปที่เนี่ยครับ เห็นตรงนี้ไหม อ่ะ ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นศูนย์ลูกบาศก์อะไรนั่นแหละ ความยาวอยากได้เท่าไหร่ ความกว้างอยากได้เท่าไหร่ ความสูงอยากได้เท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวผมโชว์ทำเลย คุณสามารถเลือกบล็อกได้ตรงนี้นะฮะ ตรงที่มันเขียนว่าสิ่งที่เพิ่มเติม เลือกมาเลยนะครับ แต่ผมจะไม่เลือกนะครับ อ่ะ ถ้าแรกเดี๋ยวผมขอปรับให้มันอยู่ไกลๆก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะทับผม ต่อไป ผมจะปรับสุดหมดเลยนะครับ คุณจะปรับแค่ไหนก็เรื่องของคุณนะ มันสุดได้แค่ 16 แล้วก็วาง ฮะ สักประมาณนี้มันได้สักประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อ่ะ ประมาณนี้มันก็ใช้ง่ายๆไม่ยากนะครับ ส่วนยางลบก็คุณอยากลบก็ลบได้นะครับ ยางลบก็เหมือนไอ้เครื่องเมื่อกี้ครับ สามารถลบแบบนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะ มันเป็นยางลบแบบพิเศษนะฮะ แป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาลากมันขึ้นก่อน อ่ะ ผมกดลบไปละ เห็นไหม ก้อนหินหายไปเนี่ยครับ หายไปเยอะมาก ก็ขอบคุณครับที่มารับชมคลิปของผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ